สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้นั้นก็มีหลายต่อหลายประเด็นนะครับท่านผู้ชมรวมถึงพรรคของแลมโบ้เสกสกลครับท่านที่ผลิตมาให้ประยุทธ์จันทร์โอชานั้นเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีตอนนี้ก็ส่อที่ร้าวหนักไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชม หลังจากเกิดกรณีของนายเจ๋งดอกจิกครับท่าน แล้วก็เมื่อวานนั้นเนี่ยลูกเลี้ยงสุเทพนะครับท่านได้ออกมาบอกเฮ้ยเนี่ยอะไรวะเนี่ยเจ๋งดอกจิกไม่เคยเป็นสมาชิกพรรคแล้วเป็นอะไรจ้าเป็นแค่ผู้ช่วยหาเสียงนะครับท่านซึ่งก็ขัดแย้งกับการที่นายพีรพันธ์ครับท่านถามพีรพันธ์คือใครคืออดีตผู้พิพากษานะครับท่านผู้ชมก่อนจะมาเล่นการเมืองแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่ในพรรคประชาธิปัตย์ลงหัวหน้าอะไรวะลงเลือกตั้งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็ยังแพ้นะครับท่านผู้ชมควบคู่กับนายวรงค์แล้วตอนนี้เป็นอย่างไรจ้า ก็ได้มาอยู่รวมไทยรวมเถิดนะครับท่านของพรรคแลมโบ้เสกสกลที่ผลิตให้อะไรประมาณนี้แล้วเกิดอะไรขึ้นจ้าวันนี้เดือดครับท่านโวยนะเนี่ยทำไมมาจับเจ๋งดอกจิกกลางทำเนียบอะไรแบบนี้โดยตอนนี้อ่วมยับไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมประชาชนแห่ยีอย่างไม่หยุดยั้งหรือเปล่าสำหรับนายพีรพันธ์อะไรตอนนี้เพราะอะไรเหรอจ้าหลังจากที่วันนี้มีการประชุมครม.นะครับท่านผู้ชมแล้วก็พีรพันธ์ครับท่านโผเดือดนะเนี่ยปมไหนจ้าโดยด่วนครับท่านนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคนะเนี่ยรองนายกที่อยู่ในพรรครวมชาติรวมไทยนะครับท่านเดือดครับท่านฉุนตำรวจยศพันตำรวจเอกนะเนี่ยที่มาบุกจับเจ๋งดอกจิกคาทำเนียบทำแบบนี้ได้อย่างไรโวลั่นครับท่านเป็นการไม่ให้เกียรติอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมโอ้ยเรื่องนี้ก็ให้เกียรติมึงมากแล้วนะเนี่ยถามทำไมเหรอจ๊ะไม่ว่าจะที่ไหนก็ต้องเข้าไปจับนะครับท่านผู้ชมถามทำไมเหรอจ๊ะมันเป็นความสะใจนะครับท่านของประชาชนประชาชาติที่หลั่งไหลกันเข้ามาตอนนี้โดยพีรพันธ์โดนทัวร์ลงยับเยินครับท่านโดยระหว่างมีการประชุมครม.ต่างๆนานาก็ว่ากันไปแล้วก็ด่วนนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เจ๋งดอกจิกครับท่านโดนปลดทุกตำแหน่งกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมโดยบางช่วงบางตอนครับท่านในระหว่างที่มีการประชุมครม.นายพีรพันธ์ครับท่านหัวหน้าพรรคไอโบเสกสกลนะครับท่านในฐานะอะไรประมาณนี้ ไม่รู้เป็นลูกพี่เก่าของไอ้เจ๋งดอกจิกหรือเปล่าก็ไม่อาจแน่ใจพูดถึงเรื่องการจับกุมเจ๋งดอกจิกนะครับท่านอดีตสมาชิกรทสชด้วยน้ำเสียงจริงจังเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อวานพวกมึงยังบอกเลยไม่ใช่เหรอเนี่ยว่าเจ๋งดอกจิกไม่เคยเป็นสมาชิกพรรคแล้ววันนี้บอกว่าเนี่ยอดีตสมาชิกรวมชาติรวมไทยนะครับท่านด้วยน้ำเสียงจริงจังว่าการจับกุมในทำเนียบรัฐบาลเนี่ยเป็นการทำไม่ถูกเพราะอะไรเหรอจ๊ะที่นี่เป็นหน้าเป็นตาของรัฐบาลเท่ากับไม่ให้เกียรติสถานที่ทั้งที่ตำรวจเนี่ยได้ติดตามเจ๋งดอกจิกมาที่บ้านตั้งแต่เช้าแล้วแต่ทำไมไม่จับกุมตั้งแต่ตอนเช้านั้นกลับมารอจับกุมที่ทำเนียบรัฐบาลเฮ้ยพีรพันธ์อันนี้กูจะแจ้งให้ฟังเป็นข้อๆเลยนะเนี่ยถ้าเกิดจับกุมตอนเช้าแล้วเกิดอะไรขึ้นจ๊ะศรีสุวรรณมันก็จะรู้ตัวสิเว้ยเฮ้ยโอ้ยแม่มึงเอ้ยฉลาดชิบหายกันเลยทีเดียวแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อมันก็ได้บอกต่อนะเนี่ยทำไมตอนเช้าไปจับกุมนายศรีสุวรรณเนี่ยมีตำรวจยศนายพล นำกำลังไปจับแต่พอช่วงบ่ายเนี่ยที่มาจับกุมเจ๋งดอกจิกกับใช้ยศ ตำรวจนะครับท่านที่เป็นยศแค่พันตำรวจเอกอะไรประมาณนี้มาจับทั้งที่ตำรวจก็มาตามมาตั้งแต่ที่บ้านตั้งแต่ตอนเช้าแล้วทำไมไม่จับตั้งแต่ตอนนั้นซึ่งก็คือตอนเช้าโอ้ยเวรเอ้ยถ้าเกิดจับตั้งแต่ตอนเช้านี้ศรีสุวรรณมันก็ไหวตัวทันสิเว้ยเฮ้ยอะไรประมาณนี้อันนี้ผมเติมให้เลยนะครับท่านเรื่องนี้มันโวต่อเรื่องนี้เราอย่าหลงประเด็นใครผิดใครถูกเนี่ยต้องตรวจสอบให้หมดทุกฝ่ายแล้วก็เดือดนะเนี่ยนายกก็เป็นผู้บังคับบัญชาของตำรวจเรื่องนี้ถือว่าไม่เหมาะสมไม่ให้เกียรติสถานที่นายพีรพันธ์กล่าวถ้าเกิดผมเป็นนายกจะทำอย่างไรจ้ากูปลดไอ้พรรคนี้นะครับท่านผู้ชมพ้นจากพรรคไปพ้นจากการร่วมรัฐบาลไปก่อนเลยเพราะอะไรเหรอจ้า ไม่ชอบแม่มึงเป็นงานส่วนตัวนะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้ก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวก็ต้องโชว์ก่อนนะครับท่านอันนี้อินโฟเควสครับท่านส่งเข้าประกวดพีรพันธ์เดือดนะเนี่ยตำรวจมาจับเจ๋งดอกจิกแบบนี้ได้อย่างไรที่ทำเนียบรัฐบาลมีการตามตัวตั้งแต่ตอนเช้าแล้วทำไมไม่จับกุมตั้งแต่ตอนเช้าโอ้ยโอ้ยก็เพราะว่า ศรีสุวรรณนะครับท่านผู้ชมผู้ซึ่งเนี่ยตำรวจอ้างนะครับท่านหรือว่าหลายๆกระแสอ้างเนี่ยว่าเป็นผู้นำทีมถามทีมอะไรทีมรีดไถทีมตบทรัพย์หรือไม่นะครับท่านผู้ชมเป็นช่วงบ่ายๆครับท่านแล้วจะเกิดอะไรขึ้นต่อถ้าเกิดจับเจ๋งดอกจิกช่วงเช้าก็เตลิดหายเลยนะครับท่านผู้ชมถ้าผมเป็นศรีสุวรรณนั้นผมก็โอ้ยคงจะไหวตัวทันครับท่านถ้าเกิดมีการทำผิดจริงนั้นเนี่ยเรื่องนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมโรคสลิมลอดช่องนี้มันรักษาไม่หายกันอย่างแน่แท้กันเลยทีเดียวแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าหลังจากนักข่าวไปถามนั้นเนี่ยตอนนี้สังคมกังขากันใหญ่กันเลยทีเดียวครับท่านหลังจากที่ไม่รู้ว่านายพีรพันธ์หรือว่าลูกเลี้ยงสุเทพเอกนัฏพร้อมพันธ์นั้นได้ออกมาคุยโวโตลั่นนะเนี่ยเฮ้ยบอกว่าเนี่ยมีการจุอะไรวะปลดเจ๋งดอกจิกไปตั้งแต่ เดือนธันวาคมแล้วนะครับท่านผู้ชมแล้วผมก็ไปสืบเสาะมานะเนี่ยเฮ้ยมันเพิ่งมีการเซ็นตั้งไม่ใช่เหรอว่าเป็นคณะทำงานอะไรสักอย่างหนึ่งถามว่าไหนวันที่15ธันวาคมนะครับท่านแล้วก็ตอนนี้เป็นอย่างไรจ้าตอนนี้หนีหางจุกตูดนะครับท่านผู้ชมประชาชนพูดมาแบบนี้นะเนี่ยผมก็อยากจะให้สันติไมตรีกันไว้หลังจากที่ไปอ่านใต้คอมเมนต์พีรพันธ์เดินหนีครับท่านแทบหางจุกตูกันเลยทีเดียวหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจนะเนี่ยโดยข่าวช่อง8ส่งเข้าประกวดพีรพันธ์ถึงขั้นเดินหนีครับท่านโวลั่นไม่รู้ไม่ขอยุ่งคดีเจ๋งดอกจิกแล้วก็หลังจากนักข่าวถาม ไม่ตอบเรื่องเซ็นให้พ้นคณะทำงานเมื่อไหร่นะครับท่านสำหรับกรณีเจ๋งดอกจิกนี้หลังสังคมกังขาหนักโวลั่นไม่ยุ่งคดีเจ๋งดอกจิกนะครับท่านผู้ชมโดยพีรพันธ์ครับท่านหัวหน้าพรรคไอโบเสกสกลนะครับท่านผู้ชมนักร้องเสียงดีทรพีเนรคุณถึงกับขั้นเดินหนีกันเลยทีเดียวหลังนักข่าวถามประเด็นเจ๋งดอกจิกนั้นเนี่ยว่ามีการเซ็นปลดตั้งแต่เมื่อไหร่ถึงกับขั้นไม่ตอบนะครับท่านผู้ชมหนีหายไปในสายลมกันเลยทีเดียวก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมว่ามันจะเป็นอย่างไรแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านตอนนี้ศรีสุวรรณนี้สออ่วมยับนะครับท่านผู้ชมอย่างดุเดือดกันเลยทีเดียวครับท่านหลังจากที่ตอนนี้อธิบดีกรมข้าวนะครับท่านผู้ชมได้ออกมาลั่นนะเนี่ยไอ้ศรีกูเตือนมึงแล้วถามเตือนเรื่องอะไรเตือนแล้วว่าให้หยุดอะไรประมาณนี้นะครับท่านแล้วสุดท้ายเองไม่หยุดอะไรประมาณนี้แล้วเกิดอะไรขึ้นจ้าเลยจำเป็นต้องล่อซื้อนะครับท่านผู้ชมโดยดูเด็ดเผ็ดมันอย่างสุดล้ำกันเลยทีเดียวข้าผิดอะไรสีอะไรประมาณนี้โดยหลังจากที่อธิบดีคนนี้นะครับท่านผู้ชมได้ทำการเปิดใจครับท่านเปิดใจครั้งแรกอธิบดีกรมการข้าวนั้นเนี่ยเดือดทุกคำครับท่านมันทุกช็อตมัน ท้าชนรีดแก๊งรีดเงินนะครับท่านผู้ชมบอกเรื่องนี้มีการวางแผนกับเมียของเขานะครับท่านผู้ชมมาประมาณหลายเดือนแล้วอะไรประมาณนี้หลังจากที่มีการอ้างนะเนี่ยอ้างว่าไอ้คนแบบเนี่ยมันไม่รู้จักพอเว้ยเฮ้ยแล้วก็ทำอย่างไรต่อไปเฮ้ยหลังจากผมได้วิปัสสนาธรรมนะครับท่านผู้ชมนั่งสวดมนต์อะไรอยู่นี้ก็มีสายปริศนาโทรเข้ามาและผมก็ไม่ได้รับแล้วหลังจากนั้นตอนเช้าเป็นอย่างไรจ๊ะก็มีสายสายหนึ่งนะครับท่านผู้ชมโทรมาไม่รู้ว่าเป็นจอจานหรือว่าสอสารานะครับท่านผู้ชมบอกว่าเนี่ยขอไปกินกาแฟหน่อยได้ไหมเฮ้ยเขาก็สั่งให้ทั้งกรมเลยนะครับท่านผู้ชมกรมที่เขาควบคุมอยู่นี้สั่งติดวงจรปิดนะครับท่านผู้ชมโอ้ยก็ดูเดือดเลือดพล่านอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านแล้วก็มีการบอกกันบางช่วงบางตอนนะครับท่านผู้ชมบอกถ้าเกิดสมมติเป็นแต่ก่อนนี้ไอ้สีไม่ค่อยรอดแน่ถามเพราะอะไรเหรอจ๊ะโดยถ้าเกิดเป็นศิษย์แม่โจ้นี้เอ้ยก็จะอาจจะต้องโกนหัวนะครับท่านผู้ชมโดยคนชั่วจะต้องโกนหัวครับท่านแล้วก็ใส่อะไรวะเนี่ยสบงแดงหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมแล้วก็นั่งรถ3ล้อครับท่านแล้วก็เจอถีบลงสระอะไรประมาณนี้โอ้ยก็เป็นสถานการณ์ที่สะใจอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้ก็ต้องจับตามองต่อไปด้านศรีสุวรรณทนายเดชาก็ออกมาฟันโชะนะเนี่ยศรีสุวรรณก็เป็นคนดีถามเป็นคนดีจริงใช่ไหมจริงสิขนาดเงิน500,000เนี่ยพอศรีสุวรรณรู้ว่าเงิน500,000โยนทิ้งไปอะไรประมาณนี้เรื่องนี้ก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมแต่ที่ไม่ต้องจับตามองครับท่านปลาเกล็ดขาวอบกรอบนี้ก็ยังคงขายดีอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมสั่งซื้อกันเข้ามาได้ครับท่านโดยปลาเกล็ดขาวอบกรอบลูกหยีกวนลูกหยีฉาบเม็ดมะม่วงหิมพานต์แอลมอนด์นะครับท่านขนาดแบ่งบรรจุ500 กรัม240 บาท250 กรัม140 บาทค่าส่ง40 บาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีทุเรียนทอดนะครับท่านผู้ชม100 กรัม140 บาทปลาหมึกบดปลาหมึกทุบ100 กรัม180 บาทครับท่านวิบวับ Nut View โนสลิมคือเสื้อนะครับท่านผู้ชมโอ้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่สั่งซื้อกันเข้ามาอย่างมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวแต่ว่าเรื่องสด9นี้นะครับท่านผู้ชมเอ้ยไม่ใช่สด43นี้วันนี้จะเอามาเล่นสักหน่อยนึงแต่ว่าไม่มีเวลานะครับท่านผู้ชมเพราะว่า มีการจับโป๊ะพิรุธหลายอย่างกันเลยทีเดียวเฮ้ยแต่เราก็แปลกใจนะเนี่ยว่าเรื่องนี้มันจะไปจบลงอย่างไรนะก็ช่างไปก่อนครับท่านก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีนะก็ท่านผู้ชมเพราะของมันเริ่มร่วงอีกแล้วขออภัยด้วยครับท่านไม่ได้ตั้งใจจะให้มันร่วงก็มาเริ่มกันต่อครับท่านโดยตอนนี้นะเนี่ยหลังจากตอนนี้ศรีสุวรรณนะก็ท่านผู้ชมทนายเดชาก็ได้ออกมาตั้งคำถามลั่นนะเนี่ยเฮ้ยแบบนี้เนี่ยต้องติดตามหน่อยนะถามติดตามที่ไหนจะเดชาจุกรูติดตามตามอะไรวะเนี่ยช่องทางธรรมชาตินะเนี่ยเฮ้ยเขาจะไปช่องทางธรรมชาติทำไมไม่รู้เหมือนกันเนี่ยหลังจากผมเป็นทนายความมา38 ปีเนี่ยเขาอาจจะเฮ้ยไปเที่ยวต่างประเทศอะไรแบบนี้หรือไม่หลังจากตอนนี้สีหายนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าศรีสุวรรณนั้นหายกระบาลไปไหนครับท่านนักข่าวก็ได้ไปสืบสอบเพิ่มเติมนะครับท่านผู้ชมรู้สึกว่าตอนนี้นะเนี่ยมีการเกิดเอ้ยกล่าวอ้างโอ้ยกูจะไปมั่วหมดแล้วมีการอ้างออกมานะครับท่านผู้ชมบอกว่าเนี่ยศรีสุวรรณเนี่ยมีบ้านตั้งหลายหลังอะไรประมาณนี้วอนได้ไหมวอนตรวจสอบหน่อยแล้วก็ยังไงต่อจ้าแล้วก็พบว่าบางอย่างนะครับท่านผู้ชมมีการปล่อยให้เช่าอะไรประมาณนี้ด้วยครับท่านก็ถือว่าเป็นคนร่ำคนรวยหรือไม่นะครับท่านหลังจากที่เมื่อวานนี้นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะครับท่านผู้ชมก็ได้ออกมาซัดอย่างดูเดือดเผ็ดมันกันเลยทีเดียวบอกว่าอะไรจ้าบอกว่าเนี่ยศรีสุวรรณเนี่ยมีการรับเงินอะไรประมาณนี้ซึ่งผมไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ว่าอะไร ว่ารับเงินเคสละ500นะครับเอ้ยไม่ใช่เคสละ 50,000 บาทถึงแสนบาทอะไรประมาณนี้ก็ต้องจับตามองแต่ที่แน่ๆมันเด็ดอยู่ตรงนี้ครับท่าน
แค้นความเป็นศักดิ์ศรีของความเป็นข้าราชการกูบอกมึงแล้วว่ามึงอย่าทำมึงก็ยังทำอยู่ทำแล้วสู้ตายนะบอกอันนี้ก็บอกกันแล้วนี่มันเป็นใครอ่ะแล้วประเทศไทยจะอยู่ได้ไงถ้ามีคนประเภทนี้ผมก็เลยวาง
โอ้โห โดนใจเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ชั่วนาตาปีนะครับท่านผู้ชมข้าราชการระดับสูงระดับอธิบดีนี้การให้ข่าวเนี่ยจะไม่ค่อยดูเด็ดเผ็ดมันแบบนี้แล้วเป็นอย่างไรตอนนี้โอ้ยศรีสุวรรณน่าจะเจอศึกหนักนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ไม่รู้ว่าจะไปซื้อปี๊บหาปี๊บคุมหัวกระบาลอยู่หรือเปล่าเพราะอะไรเดี๋ยวจ้าไม่รู้ว่าจะแก้ตัวอย่างไรนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองครับท่านส่วนตอนนี้นะเนี่ยกูเลยลืมไปเลยเว้ยเฮ้ย มาที่ตรงนี้ก่อนครับท่านโดยอธิบดีกรมการข้าวให้การอย่างเดือดนะครับท่านผู้ชมลั่นมาเนี่ยกูเตือนมึงแล้วอะไรประมาณนี้แต่ไม่ยอมหยุดอธิบดีกรมการข้าวครับท่านโผล่ลั่นนั้นเนี่ยแค้นฝังหุ่นกันเลยทีเดียวแค้นใจครับท่านแล้วก็มีการ ร่วมกันกับเมียนะครับท่านผู้ชมสมคบกับเมียตัวเองเนี่ยเพื่อวางแผนล่อซื้อศรีสุวรรณนักข่าวก็ได้ถามใจความบางช่วงบางตอนเนี่ยคุณคะคุณอธิบดีคะแล้วทำไมถ้าเกิดสมมติไม่ผิดจริงอะไรประมาณนี้ถึงจะต้องไปจ่ายเงินก็ผมแค้นไงผมไม่ชอบมันไงอะไรประมาณนี้ผมจะต้องเอามันลงให้ได้จะต้องกำราบมันให้ได้แล้วทำไมต้องจ่ายเงินหลายรอบอะไรประมาณนี้เราจะไปจ่ายรอบเดียวได้อย่างไรจ่ายรอบเดียวเนี่ยแล้วเราจะเอาอะไรให้ลูกกินนะท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้มันต้องทำให้แนบเนียนที่สุดต้องให้มันไปทีละน้อยทีละน้อยเพื่อรวบรวมนะครับท่านผู้ชมโดยเหตุการณ์นี้ไม่แน่ใจนะครับท่านว่ารวบรวมหลักฐานมาตั้งแต่กรกฎาคมปี66แล้วนะครับท่านหรือว่าเดือนพฤศจิกาปี66อะไรประมาณนี้และที่สำคัญเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นจ้าก็ได้ลั่นนะครับท่านผู้ชมโดยอธิบดีกรมการข้าวครับท่านบอกถ้าเกิดเป็นแต่ก่อนนั้นเนี่ยศรีสุวรรณเอ้ยมึงได้โกนหัวแน่เลยอะไรประมาณนี้อธิบดีกรมการข้าวแจงครับท่านปมแค้นฝังหุ่นนั้นเนี่ยล่อซื้อศรีสุวรรณกันเลยทีเดียวลั่นสู้แบบไอ้นั้นตุยมาตุยกลับนะครับท่านชี้เป็นรุ่นน้องแม่โจ้ถ้าเกิดเป็นสมัยก่อนเนี่ยโดนก้านกล้วยรอบสระแล้วนะครับท่านไอ้เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าก้านกล้วยรอบสระมันเป็นอย่างไรนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆครับท่านอันนี้เอ้ยถึงขั้นโกนหัวกันเลยทีเดียวครับท่านหลังจากที่ก่อนหน้านี้ศรีสุวรรณก็ได้ไปโกนหัวนะครับท่านผู้ชมแต่โกนหัวที่ว่านี้ไปโกนหัวบวชครับท่านเฮ้ยแล้วไปโกนหัวบวชได้อะไรหรือเปล่าไม่ได้อะไรเลยนะครับท่านผู้ชมได้อย่างเดียวครับท่านกลับมาก็ยังคงซ่าอย่างไม่หยุดยั้งเลยทีเดียวอธิบดีกรมการข้าวเปิดใจครับท่านเดือดยับไม่หยุดหย่อนนั้นเนี่ยซ้อนแผนจับนายศรีสุวรรณเรื่องนี้ต้องทำให้สำเร็จครับท่านเลยต้องมีการรวบรวมพยานหลักฐานนานเผยไอ้ศรีเนี่ยเป็นรุ่นน้องแม่โจ้เว้ยเฮ้ยถ้าเกิดเป็นเมื่อก่อนเนี่ยโดนโกนหัวแน่อะไรประมาณนี้ก็เป็นสิ่งที่ถูกใจประชาชนทั้งหลายแหล่อย่างไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้ต้องขอขอบคุณนายศรีสุวรรณจันไร ไม่ใช่ จันไรวะอ๋อโอ้ยโทษจันยานะครับท่านเพราะอะไรเหรอต้องไปขอบคุณศรีสุวรรณโดยศรีสุวรรณตอนนี้นะเนี่ยทำให้ประชาชนทั้งหลายแหล่นะครับท่านผู้ชมแห่ครับท่านแห่อะไร แห่สามัคคีกันอย่างไม่ได้นัดหมายนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่มันไปยื่นเรื่องตรงนั้นยื่นเรื่องตรงนี้จนผมเริ่มจำไม่ได้แล้วนะครับท่านผู้ชมแต่ไปสืบเสาะมานะเนี่ยคร่าวๆที่นับได้นะครับท่านผู้ชมเรื่องที่มันไปยื่นร้องนะเนี่ยในระยะเวลาไม่กี่ปีถึงประมาณ 19,000 กว่าเรื่องเลยทีเดียวเฮ้ยเราก็นั่งนึกนะเนี่ยเฮ้ยเขาใส่ศูนย์เกินมาตัวหนึ่งหรือเปล่าวะเนี่ย 19,600 กว่าเรื่องหรือไม่นะครับท่านอะไรทำนองนี้โอ้สุดท้ายเรื่องจริงนะครับท่านแล้วก็หลังจากยื่นเป็นอย่างไรยื่นไล่หอกหักสักกระเบือนี้ก็หนีหายไปเลยนะครับท่านผู้ชมไม่ได้มีการติดตามต่อแล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นจ้าไอคนที่โดนกล่าวหานี่ก็ซวยหนักนะครับท่านผู้ชมโดยเหมือนกับว่ามีมลทินมัวหมองไปแล้วเว้ยเฮ้ยแล้วพอคดีไม่มีปัญหาอะไรประมาณนี้ศรีสุวรรณมาแก้ข่าวให้ไหมจ๊ะไม่นะครับท่านมันก็ยังคงไปยื่นเรื่องตรงนั้นยื่นเรื่องตรงนี้ผมเลยไม่แปลกใจครับท่านที่ป้าผัวลุงข้างบ้านนั้นโอ้ย 2-3 วันแล้วนะครับท่านผู้ชมได้ปิดซอยแล้วเราก็จะขับรถเข้าบ้านนะเนี่ยเฮ้ยทำไมบ้านป้าผัวลุงข้างบ้านกูปิดซอยแล้ววะเนี่ยมีเต็นท์มีอะไรมากางนะครับท่านผู้ชมถามเต็นท์ที่กลางนอนกลางป่าหรือเปล่าบอกไม่ใช่เว้ยเฮ้ยเป็นเต็นท์งานเลี้ยงถามป้าจ๋าเนี่ยป้ามาจัดงานเรื่องอะไรโอ้จัดงานฉลองนะครับท่านซี่ศรีสุวรรณโดนกลับบ้างอะไรประมาณนี้ ก็เป็นเวรกรรมนะครับท่านผู้ชมจุดจบศรีสุวรรณมาถึงอย่างรวดเร็วกันเลยทีเดียวส่วนตอนนี้ครับท่านบุคคลที่จะนำพาเจ๋งดอกจิกนะครับท่านผู้ชมโดยอันนี้มีการออกมาบอกจากพลตำรวจโทเรวัชกลิ่นเกษรครับท่านบอกว่าอะไรจ๊ะบอกว่านายเจ๋งดอกจิกนี่แหละที่จะทำให้ศรีสุวรรณนะครับท่านผู้ชมได้รับโทษเพิ่มมากขึ้นครับท่านเพราะว่าตอนนั้นนายเจ๋งดอกจิกยังเป็นอะไรเกี่ยวกับรัฐบาลอยู่นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยหรือว่าเป็นหน่วยงานของรัฐอยู่อะไรประมาณนี้หลังจากที่นายพีรพันธ์ออกมาคุยโวเนี่ยมีการแต่งตั้ง เมื่อนานมาแล้วหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจเนี่ยมีการเซ็นแต่งตั้งนะครับท่านผู้ชมตั้งแต่วันที่15 ธันวาคมปี 66 นะครับท่านผู้ชมแล้วพอเกิดเรื่องเป็นอย่างไรจ้าเฮ้ยก็ได้ออกบอกมาว่าได้มีการปลดไปแล้วนะครับท่านผู้ชมอะไรทำนองนี้ตั้งแต่ตอนไหนตั้งแต่ธันวาคมปี 66 ครับท่านไอเราก็นั่งงงนะเนี่ยเฮ้ยเป็นไปได้หรือไม่ตั้งปลดวันที่ปลดในเจ๋งดอกจิกวันที่ 12 แล้วก็ตั้งเจ๋งดอกจิกวันที่ 15 อะไรประมาณนี้ หรือว่าตั้งวันที่ 15ปลดวันที่ก็ช่างกับมันไปก่อนนะครับท่านก็เป็นที่จับตามองอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวโดยตอนนี้แลมโบ้เสกสกล ก็ยังคงไม่ออกมาปรากฏตัวนะครับท่านผู้ชมทำไมผมถึงพูดแลมโบ้เสกสกลเฮ้ยเพราะผมเคยย้อนไปนึกนะเนี่ยแลมโบ้เสกสกลเนี่ยมันยังคงเฮ้ยเด่นกว่านะครับท่านผู้ชมตอนโดนคดีคลิปเสียงเรื่องหวยอะไรประมาณนี้ไอ้โบ้ก็ออกมาแถลงกับนักข่าวนะครับท่านไม่มีการหนีนักข่าวแต่อย่างใดแล้วศรีสุวรรณเป็นอย่างไรจ้าตอนนี้สีจ้านะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าสีเสียงแหบเสียงแห้งไปหมดแล้วหรือเปล่าสีหายตัวไว้เฮ้ยแล้วก็ได้มี แฟนคลับข้างนะครับท่านผู้ชมไม่รู้เป็นแฟนคลับเถื่อนหรือเปล่านะเนี่ยได้เอาป้ายไปติดไว้หน้าบ้านพี่ศรีติดว่าอะไร อาจารย์ศรีสู้ๆนะเนี่ยตอนนี้บุคคลไม่ดีกำลังกลั่นแกล้งศรีอย่างเหลือเกินเนี่ยพี่ศรีต้องทำใจนะเนี่ยต้องต่อสู้กับความอายุติธรรมแล้วก็ต้องผ่านเหตุการณ์แบบนี้ไปให้ได้เอาใจช่วยนะคะสู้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 ไม่รู้มันจะไปสู้ มันหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมก็ไม่ได้มีเขียนบอกไว้เอาไปที่น่าติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวส่วนตอนนี้ครับท่านรวมชาติรวมไทยนั้นเนี่ยล้างบางครั้งใหญ่ครับท่านเช็คสมาชิกพรรคทีละคนกันเลยทีเดียวนะเนี่ยโดยตอนนี้พรรคแทบพังยับแล้วครับท่านรวมชาติรวมไทยสังคายนาพรรคครั้งใหญ่ไล่เช็คประวัติทีมงานรัฐมนตรีแล้วก็กรรมาธิการทุกคนนะครับท่านสกัดอะไรสกัดว่าจะซ้ำรอยเจ๋งดอกจิกหรือไม่นะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้ก็สร้างความโอ้ยเฮฮาให้กับคนทั้งประเทศกันเลยทีเดียวตอนแรกก็เริ่มหมดสภาพนะครับท่านผู้ชมเมื่อหลายเดือนก่อนเนี่ยยังออกมาคุยโวอยู่เลยเนี่ยพรรคเราได้รับการสนับสนุนจากการบริจาคพรรคการเมืองเป็นอันดับ3ทั้งที่เพิ่งผลิตมาอะไรวะไม่ใช่มาทั้งที่เพิ่งผลิตพรรคมาแท้ๆแล้วตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างจ้า พังเพราะเจ๋งดอกจิกนะเนี่ยโดยคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคไว้เฮ้ยเนี่ยผมจะแนะนำคุณเล็กน้อยถึงปานกลางถามทำไมต้องแนะนำเล็กน้อยถึงปานกลางโอ้ยเขาเป็นอดีตผู้พิพากษานะครับท่านผู้ชมไอเราก็ไม่อยากจะไปบังอาจอะไรแนะนำมากทางที่ดีคุณอยู่เงียบๆดีกว่าหุบปากหุบคำไว้เพราะอะไรเหรอจ๊ะยิ่งพูดยิ่งฟังนะครับท่านยิ่งฟังยิ่งบ้งอะไรประมาณนี้มีการเดือดนะเนี่ยทำไมไม่จับเจ๋งดอกจิกตั้งแต่ตอนเช้าแล้วยังไงต่อเนี่ยแล้วก็ใช้ยศพลพันตำรวจโทอะไรมาจับไม่เหมือนกับศรีสุวรรณที่ใช้ยศนายพลไปจับนะเนี่ยแล้วไปจับมาในทำเนียบเนี่ยเข้ามาจับในทำเนียบเนี่ยทำไมไม่จับตั้งแต่ช่วงเช้าโอ้ยถ้าเกิดจับแต่ช่วงเช้าศรีสุวรรณก็ไหวตัวทันสิเว้ยเฮ้ยเรื่องนี้ก็ไม่รู้ว่าจะพูดอย่างไรดีนะครับท่านผู้ชม ติดตามต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวแต่ที่แน่ๆตอนนี้ครับท่านด่วนนะครับท่านผู้ชมเจ๋งดอกจิกครับท่านตอนนี้ไร้ที่ยืนครับท่านหมดที่ไปแล้วนะเนี่ยเจ๋งดอกจิกครับท่านโดนเด้งออกจากทุกตำแหน่งกันเลยทีเดียวครับท่านพ้นที่ปรึกษาประธานกรรมาธิการกิจการศาลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ตอนนี้รวมชาติรวมไทยยังย่องเงียบนะครับท่านผู้ชมซุ่มเงียบในการประชุมอะไรประมาณนี้รวมชาติรวมไทยแอบประชุมเงียบครับท่านแล้วก็เด้งเจ๋งดอกจิกพ้นที่ปรึกษากรรมาธิการอย่างที่แถลงเรียนไขไปแล้วนี้ก็นับว่าเป็นการพาซวยนะครับท่านผู้ชมโอ้ยเล่นตลกไม่ค่อยดังแล้วก็ยังจะมาทำพังทั้งพรรคกันอีกครับท่านเฮ้ยแล้วแบบนี้แลมโบ้เสกสกลจะเป็นอย่างไรนะเนี่ยเฮ้ยไอโบอุตส่าห์สร้างพรรคนี้มานะครับท่านผู้ชมด้วยความตั้งใจกันเลยทีเดียวแล้วสุดท้ายโบได้เป็นสสไหมจ้าไม่ได้เป็นนะครับท่านผู้ชมกูว่าขำตรงนี้แหละแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อโอ้ยก็เกิดเรื่องราวบานปลายนะครับท่านผู้ชมตอนนี้สังคมแห่ทุกสารทิศครับท่านโดยเฉพาะทนายเดชานั้นเนี่ยหลังจากที่ไปออกรายการคนดังนั่งเคลียร์อาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็บอกว่าเนี่ยทนายเดชาขาเนี่ยคุณเชื่อหรือไม่เนี่ยว่าศรีสุวรรณเนี่ยเขาจะทำเรื่องนี้เอ้ยเขาเป็นคนไม่ดีเฮ้ยก็ได้ทำการโต้เลยนะเนี่ยประมาณว่าเห็นแก่เงินเนี่ยจริงหรือไม่ทนายเดชาก็โต้เลยนะเนี่ยเรื่องนี้ผมเดือดนะเนี่ยผมไม่ยอมเนี่ยศรีสุวรรณเห็นไหมเขาเป็นคนดีขนาดไหนขนาดมีเงิน 500,000 บาทมาพอเห็นว่าเป็นเงินโว้ยโยนทิ้งโยนทิ้งโยนทิ้งไปแล้วยังไงต่อหลังจากนั้นนะครับท่านผู้ชม ก็ได้ทำการมีการถามเพิ่มเติมเฮ้ยแล้วทนายเดชาเนี่ยอาจารย์ยิ่งศักดิ์เดียนขอถามนั้นเนี่ยทำไมต้องมาไลฟ์สดแซะเขาขยี้เขาอะไรประมาณนี้ซ้ำเติมเขาเดชานะครับท่านผู้ชมทนายจุกรูยีฮิ้วก็ได้ออกมาลั่นเลยครับท่านไม่ได้มีการไอ้นั้นอย่างใด แต่ว่าแค่กระทืบซ้ำแค่นั้นนะครับท่านผู้ชมก็นับว่าเป็นการดุเดือดอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวสาเหตุเพราะอะไรจ้าเดชาถึงเดือดขนาดนี้เฮ้ยโดยช่วงหนึ่งนั้นเนี่ย ศรีสุวรรณเคยโพสต์เฟซบุ๊กนะครับท่านผู้ชมกล่าวถึงทนายขยะคนหนึ่งซึ่งคนคนนั้นก็น่าจะหมายถึงเดชากิติวิทยานันท์วันนี้ได้เวลาเอาคืนแล้วนะครับท่านผู้ชมถึงขั้นทนายเดชาต้องวางมือเรื่องลุงพลก่อนครับท่านมาขย้ำไอ้ศรีสุวรรณแทนก็ต้องติดตามต่อไปไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีนะเนี่ยรวมธาตุรวมไทยครับท่านเมื่อวานนี้เพิ่งออกมาแถลงนะเนี่ยบอกว่าเนี่ยเจ๋งดอกจิกไม่เคยเป็นสมาชิกพรรคเป็นแค่คนหาเสียงอะไรประมาณนี้ผู้ช่วยหาเสียงแล้ววันนี้เป็นอย่างไรพีรพันธ์ก็อุบตอบนะครับท่านผู้ชมแล้วก็บอกว่าเนี่ยเจ๋งดอกจิกพ้นสมาชิกพรรคไปแล้วไอ้เราก็งงว่าเฮ้ยมันให้การขัดแย้งกันเองนะครับท่านผู้ชมอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวโอ้โหก็ตอนนี้เตรียมสูญพันธุ์ได้เลยนะเนี่ยเฮ้ยจะเป็นไปได้หรือไม่นะเนี่ยที่หลังจากนี้ทำไมเจ๋งดอกจิกจะต้องไปอยู่กับพรรคไหนอีกพรรคหมอวรงค์ได้หรือไม่พรรคหมอวรงค์ก็ไม่ได้นะครับท่านผู้ชมหมอวรงค์เขาต่อต้านโกงอะไรอยู่ประมาณนี้เอ้าแล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับเจ๋งดอกจิก พังยับเยินแล้วนะครับท่านผู้ชมรวมถึงศรีสุวรรณครับท่านตอนนี้จะโผล่หัวกระบาลไปร้องตรงนั้นจะโผล่หัวกระบาลไปร้องตรงนี้แล้วจะได้เรตติ้งไหมจ๊ะตอนนี้ไม่รู้ว่าจะเอาตัวรอดได้หรือเปล่านะครับท่านผู้ชมแน่มึงจะไปร้องใครนี้ตอนนี้ต้องเอาตัวให้รอดก่อนครับท่านก็จึงเป็นสถานการณ์ที่เรียบเรียงเอามาแถลงเรียนไขเบื้องต้นนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแล้วนายกเศรษฐาเนี่ยไม่สมควรเงียบนิ่งนะเนี่ยนายพีรพันธ์โวกเวกโวยวายกลางครม.เนี่ยถ้าเกิดเป็นผมคงจะต้องด่ากลับไปแล้วเนี่ยมึงนั่งอยู่เงียบๆไปไอเวนอย่าเสลอพูดให้มากหรือไม่ไม่มีนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าผมนั้นสุภาพเรียบร้อยครับท่านผู้ฟังที่เคารพแต่อยากสั่งซื้อสินค้า add ไลน์ Nut View Shop เข้ามาได้จึงขอจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับท่าน